Switch back. Tap to attack.
เล่นทุกอย่าง หมดฝึกซ้อมก็จะเล่น
Follow the arrow.
ดูนะ สวยมาก จับตาดูค่ะทุกคน
You better be sure you know the game.
เฮ้ย เอาล่ะ
How tempting.
เฮ้ย ไม่ตายเหรอ ห้ามจริง
Nope.
โอ้โห เวลขึ้นพอดี จะร้องไห้แล้ว
First blood.
เนี่ยเห็นปะ มันแบบว่า มัน คือเราไม่ได้เล็ง skill เลยนะ เนี่ยเราแค่ปล่อย ชึบ
Ally slain.
อุ้ย จะได้ ulti ตอนเวล5นะทุกคน
They're mine now.
You are on a killing spree.
โอเค รอดอยู่ รอดอยู่ รังแกคนไม่เป็นนี่นาเปล่า เราเปล่านะ เราแค่หาเงินเลี้ยงชีพ พูดถึงอ่ะ แค่เรากดเฉยๆอ่ะ มันก็เล็งให้เล็งไง คือมันดีตรงเนี้ย แต่ว่าคนเล่น AD ก็จะเสียเปรียบเลยอะ เพราะว่า AD ไม่ได้มี skill พวกนั้นเยอะ คนได้เปรียบก็จะเป็น mage พวกนี้แหละ
Enemy killing spree. You are on a rampage.
<laughs> เราไม่ได้บูลลี่ใคร เราแค่หาตังออกของนะทุกคน แล้วเขาก็เปลี่ยนท่าวิ่งท่าอะไรอย่างงี้ให้เยอะนะ ท่าวาร์ปก็เปลี่ยน
Real fun.
เฮ้ย
You are legendary. Double kill.
<laughs> ฮิว
You are legendary.
ยังไม่ชินกับความแบบว่ามือถืออะเนาะ ไม่
You have been slain. Shut down.
แปดให้ตกใจ สวัสดีครับ ออเรียนา ขอออโต้ตายได้ไหม ขอบคุณครับ
Slain enemy. Bottom turret is under attack.
ไม่นะเฮ้ย โห ดันถึงขนาดนั้นแล้วเหรอ
They're mine now.
เฮ้ย กดช้าไม่ได้ เน็ตไม่ดีอ่ะเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้กด skill แล้วมันไม่ติดเฉยเลย เน็ตน่าจะหน่วงไปแป๊บนึงมั้ง ยังไม่เห็นออเรียน่ากด ulti เลยอ่ะ
How tempting. Playtime's over.
ไม
You have been slain.
่
Shut down.
เอา
You have slain an enemy.
เอ๊ะ
Be slain.
You have slain an enemy.
โอ้โห
Double kill.
คือแบบว่าจังหวะร้านดีตลอดเลย <laughs> ฟิวล่ากลับบ้านไหมอะเต็ง
Tell me a secret.
โหเราแรงมากเลยนะ
You are unstoppable.
How tempting.
เย่
Dominating.
Real fun.
แล้วก็มีมาละให้เก็บเหมือนใน PC ด้วยนะ แต่ว่าต้องขยับเข้าไปใกล้นิดนึงถึงจะตีได้ แล้วก็เลือดเด้งเยอะพอสมควร ก็ถือว่าโอเค
No one will stand in my way.
โอ้ย แรงจัง
You're godlike. Enemy slain.
How tempting.
มันติจริงจริงเขาน่าจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
You're legendary. Executed.
โห ฆ่าไปจะล้านตัวเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้กลับไปเอาของเลยลืม ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามเพจชิปไว้ด้วยเด้อ ส่วนตัวชิปเป็นคนเล่นเกมของ Riot ทุกเกมเลยอะ โอ้ย ลืมกดคิว
You're legendary. Double kill. You're legendary.
โค้ดเบต้านี่เขาจะแบบว่า สุ่มผู้คนมาเล่น ไม่ได้แบบว่าเปิดให้เล่นทุกคน เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟที่ยังไม่สมบูรณ์ เขาแบบว่ากำลังพัฒนาอยู่ ถ้าสมบูรณ์แล้วเขาถึงจะปล่อยตัวเกมออกมาค่ะ
How tempting.
You have slain an enemy.
โหทำไมแรงจัง มานี่
No one
โอเค
You have slain an enemy.
เราไปเอ็นดีกว่าเนาะ อย่า ไล่คิวเหมือนเก็บกดจากเกมที่แล้ว <laughs> นี่ไม่ได้ไล่อะนะ เขาเข้ามาเองนะ เย่ อยากรู้ว่าพวกไอ้แคปชั่นข้างล่างนี่เขามาจากไหนเนี่ย ป่านี้ค่าคอ ยังไม่เห็นเลย แล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง SWP เท่าไหร่ ให้ได้รับการให้คะแนนสูงสุดในทีมที่แพ้ อ๋อ ได้รับการ อันนี้คือ MVP คือทีมที่ชนะ MVP คือทีมที่แพ้อ่ะ เข้าใจละ โอเค เราไปแก๊งล่างกันเนาะ
Killing spree.
ต้องมาไหมเนี่ย ขอมาลาดได้ปะ
Double
โหย เขาอุตส่าห์แฟดมาเตง ทำไมไม่โป๊แล้ววะ ว่ามัน ทำไมไม่เห็นเอวอ่ะ ไม่ได้นะ เจนน่าไม่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้ แก้ผ้าเดี๋ยวนี้